ดีเด้อแต่เอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโชคดีเด้อ
เออไปเจอไปมาหน้าดูเลย
มาเห็นกันพอดีเดี๋ยวนี้ทางหลังบ้าน
มาเห็นกันแล้วก็ทักทายหากันเนาะ
เออไปมาเยี่ยม
แม่น
เออ
ยาม
เพิ่นมาเยี่ยมผู้ใดนี่นะ
พอดีมาเยี่ยมยาม
หลาน
อืม
พี่น้องทั้งพ่อเนาะ
เยี่ยมยามพี่น้องทั้งพ่อเพิ่นค้าเพิ่นนั่นอยากฮักหั้นนะ
อืม
เพิ่นว่ามีแนวเห็ดบ่รู้แม่นยังบ่จักนำเพิ่น
ไปห้องหมอแล้วบ่
บ่บ่ได้ไปย่างบ่ได้
เออ
ใช่บ่
มานะเบื้องนั้นย่างบ่ได้เลย
เออ
แม่ เอาน้ำใหม่ให้
เป็นไปจะมือแล้วเป็นไปจะมือแล้ว
แม่อ๋อผู้รายเดือนเลยได้สองสามเดือนเลยได้
เออ ทำเดือนเลย
แม่ได้ยินหมอ
บ่ได้ อ่ะบ่ได้เจ็บบ่จ้ะ
เจ้าเห็น
เขาอยากกินน้ำ
เอ
เอาโอ้ยอยากกินน้ำบาดเฮ็ดได้
อ
ใส่กระตุก
โอ้ยค่อยจะยืนได้เด้อบัดนี้เด้อ
มันจะออกไปเอาตั้งแต่ปีก่อน
ใส่
พูดพูดไปเลยไปเลย
เออ
เลย
หาจะได้
เพื่อนอัน
ได้สิไปเล่นเพื่อนสบายดีป้าสบายดีลุงเด้อสบายดีเด้อ
นะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีบ่เตงเตงบ่เตงนะบ่เนาะ
เด้อ
อันนี้นะย่างมาจากข้างเฮือนนี่แหละข้างหัวเลาะกระพอกันเลยเห็น
แม่นเลย ละละละระวังล้มนะลูก
เห็นแม่อัน
เออเก็บมา
แม่บ่โตด
เก็บมาลูกเก็บมา
แม่บ่โตดนั่งเลยก็เลยมาแวะเบิ่งนี่
แม่น อ่า
เป็นจังไดนี่นะ
ไม่จอกเด้
โอ้
อ่าฮะ
เจ็บ
ครับเอ้ยนะ
ครับ
ชื่อแม่คะเฒ่าบ่
เออ
ไปเอาผุนไปเอาจอกไปพวงไปมาเอาน้ำกินไป
อืม อันนี้อัน
โอ้ยทางเด็กอยู่เลย
ไอ้เตงพี่น้องทางพ่อ
อืมแม่นเลย
เห็นบ่
พี่น้องทั้งผัว
พี่น้องทางลุงพันธุ์เนาะ
ทั้งพ่อ อืมเพิ่นค้าฮักว่าสั่นมาลุงเพิ่น
อืม รถล้มไปเลยได้
บ่บ่ได้ล้มได้หยังหักเจ็บมี
บ่บ่ได้ล่มนะ
เออ
มันหักเองมัน
แต่เจ็บ
อืมข้างหัวเฮือนนี่แหละนี่ข้างศาลานี่ย่างก็ดีทางถ่ายอันนั้นให้แม่เพิ่นน่ะเบิ่งมาเยี่ยมแล้วว่านี่เนาะ
โอ
พอ้ดีย่างถ่ายก็พอ
อ่า
ก็เลยมาแวะเบิ่งเพิ่น
แม่นเลย
แม่มาเยี่ยมอยู่ประมาณนี้
มาแล้ววัน
อยู่ข้างเฮือน
เอามาเอาลูก
คือบ่ไปตรวจไปหยังคะปะ
ยังบ่ได้ไปกวด
เมื่อนี้ไปเป่าก่อน
หึ
ไปเป่าก่อน
ยัง
อันหมอบ้านเฮาก่อนบ่
เออ มัน
เพิ่นว่าสิอันไปเบิ่งหมอซะก่อนว่า
ไปห้องหมอบ่ได้หรอก
เออ
มันแบบว่าว่ามันเป็นแบบที่นะ
เป่าก่อนถ้าบ่ถ้าว่ามันบ่ไหวจังได๋จังได๋ไปพุ่นบ่
เออ แนวตาบ่เห็นนั่นแหละ
อืม
แนวตาบ่เห็น
จักเดือนแล้วจะเป็น
สามเลยนะ
สามเดือนเลย
เออ ไปบ่ได้สามเดือน
มานะนางมานะแต่
ว้า
เอาแล้วบักอันนี้
หน่อยตกหัน โอ้หัวตก
เกาะก่อนเกาะก่อน
โอ้ยหึนได้บ่นี่ได้หึนทำหมดของ
เหยียบเล็กมันแหละ
อืม
เออมันยังก็กระเดียกกระดอที่มันนี่
อยู่แหละ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้
ฮักฮักฮักอะไรเนี่ยฮัก
พี่น้องทางอันทางเบาหน้าเบาผ้าเบาตูดนี่แหละ
ฮักคือฮักครบลง
แม่นแล้ว
เพิ่นย่างบ่ได้ข้างเฮือนย่างมาเลาะเบิ่ง
มาพี่
ย่างมาเลาะเบิ่งเพิ่นเออ
เพิ่นย่างบ่ได้
จะยื่นออกไปดูยื่นออกไปดูหะยื่นออกไปได้บ่
นี่
แม่นจะต้องคอยอันเขาเอิ้นว่าหยังอันกายภาพบำบัดนะปะสี
มันได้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 มันฮัก
อืม
เนาะกายภาพบำบัดนะเขาต้องคอยเฮาบำบัดตัวเองนำได้
อืม
อืม
นี่นี่
ยกขาขึ้นยกขาลงแต่ละมื้อ
ยกแล้วก็นั่นย่างน้ำ
อืม
ไปรีดน้ำเด้
ย่างอยู่บ่ปกตินะ
อย่างอยู่
อืม
มันฮักฮักฮักเลยบักพิวเพิ่งแรงพอดี
อืม
เบิ่ง
มาพี่แม่นางน้อยน่ะนะมาพี่มาพี่
มาพี่
มาไว้มาสบายดีกล้องเพิ่นไว้ไว้
เออมันน่ะตะแพงตะแพงได้บ่เนาะ
สบายดีกล้องเอาเอื้อแต้วไว้ไว้สบายดีเพิ่นไว้
สบายดีล่ะสบายดีไหม
ไปแบบอ่าง
เออว่าเป็นขนาดเอ้ยตะแพงแท้ดิ ไปเลยเด้
ไปเลยได้ลุงป้าเอาเอาเพิ่นก็ไปเลยแล้ว
เออ โซฟาโทรมาเว้านำกะคิดฮอดนางน้อยๆอันนี้
อย่าลิลือน้ำใดบักพิว
ลูกเจ้าน่ะ มันเพิ่นน่าฮักเนาะเว้าเป็น
กูใส่น้ำจะเต็มไม่ได้แองหัน
มาเนี่ยก็ไปสบายดีปูนน้องพรเนี่ยพุ่นกา
<laughs> เพิ่นก็ไปนำบ่
คนคอมเมนต์มาหลายนะ
เพิ่นก็ไปนำบ่
มีแต่ ไปแล้ว
อืม
มีแต่ผู้หญิงคอมเมนต์มานะ
เบิ่ง ไม่ใช่ลูกสาวเบิ่ง
อืม น่าฮักเพราะว่าเพิ่นเว้าเก่งเพิ่นเว้าเก่งนำ
บ่อยากเว้าได้แนวมันนะ หันฮัก
อืม
จะฮักจากยังนะไปหากินกลางคืน
แจ๊กจังหวะ
แล้วบ่เห็น
น้ำ
แล้วจักมันยังมาเกี่ยวเกี่ยวนี่แหละหักบ่เห็นโตยังหักเจ็บอยู่ในผู้
จักว่า เออ อ้าวบ่บ่แม่นบ่แม่นงูบ่
บ่ได้ บ่เป็นงูจักยังแล้วเฮาบ่ฮู้บ้านเขาเนาะ
เออ
ผิดทางบัวลภาผู้เฮาบ่ฮู้
อืม อ้าวเราไปพุ่นซะบ่
เอาบ้านเมียเด้
เออ มาไป
อืม
ไปเยื่องขี้อัดกลางคืนนั่น
อืม
เจ็ดแปดโมงนี่แหละเพิ่นว่าไปเลย เห็นแดงๆเพิ่นว่างู
อืม
แต่ว่าเกี่ยวหักบ่ได้เห็นแน่นี่
ไปเป่าไปหยังก่อนถ้าบ่นั่นก็เข้าไปโรงหมอเมืองบ้านเฮา
อ้าวก็แนวมันแหละแม่นแหละ ก็แม่นนั่นแหละฮะ
แต่ว่าเฮาผู้อยู่นี่เฮาก็ต้องคอยบำบัดได้ต้อง
เออ
อ่าแนวมันแหละ
คอยโยกคอยหยังได้ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นให้เฮาโยกตลอดได้
แม่นแหละ
อืม
ก็แม่นนั่นแหละ
อยากเป็นก็บ่ได้ยากดอกคนเฮาเนาะ
อืม
เอาบัดอยากเป็น
มันอยากเป็น
แล้วบ่ได้กินแล้วสุรกสุราก็บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ย หมดแล้ว
ปะถิ่มแล้วทุกอย่างแล้วเนาะ
ทิ่มหมดแล้ว
ดูแลตัวเองได้
หมดแล้ว
แม่นแหละแม่น
สุขภาพสำคัญนะบ่แม่นเว้าได้
เอออืมโอ้ยบอกแล้วอย่า
อืมก็แม่นแหละ
อืม
แล้ว
กินของที่มีประโยชน์นั่นแหละ
เออ
อืม
บอกแล้ว
แล้วก็อัน
บอกแล้ว
พังเบิ่งไปเป่าเบิ่งถ้าว่าบ่ไหวจั่งใดเฮา
เราเบิ่งก้อนอืม
ก็ไปหาหาแพทย์หาหมอเบิ่ง
ก็แม่นแหละ
เออ
เพิ่นอาจจะฉีดยาฉีดหยังให้ แต่เรามีแพทย์มาเบิ่งอยู่บ่ไม่หลอกไปรอเขามาเช้านี้มาอยู่บ่
บ่
บ่ได้บอกแล้วเงินก็บ่มีเพิ่นว่า
หึ
เออ
บ่มีของเงิน
บ่มีเงินมันบ่มีคำ
อ้าวลูกหลานเราเด้ซะเฒ่าดงเฒ่าดำเด้ซะ
ว่า
เงินคำก็บ่มี
ร้านยังบ่ได้นะวังหนึ่งนะก็
ทุกข์ยาก
อืม
มาแต่พุ่น
มันลำบากเนาะ
อ้าว
แถวบ้านนอกโอ้
นี่แหละอยู่ในเรือนนี่แหละเอื้อยก็ซอยกัน
เออซอยอยู่เนาะอันซอย
อืม
มันหักซอยก็จำมีแหละคน
อืม
บ่ค่อยมีเนาะ
อืม
มีก็จำได้จำหนึ่งนี่แหละ
หาว่า
ตัวข่อยบ่มีลูกมีเมียเนาะ
เออ
เมียก็อยู่คนละหมู่
เนี่ยก็
อืม
อยู่แต่ผู้โลกประวิตรนี่แหละมาบ่ได้
อืมอยู่เมืองไทย
เอออยู่นี่แหละ
บ่นะบัวละพาพุ่น
เออ
อืมเขาบ่ให้ขึ้นมาบ่
อืม รถบ่แล่น
รถก็บ่เล่นนี่ได้เขาปิด
อืม
รถบ่แล่น
ได้ บัดนี้กับเพิ่นบางระยะกินดอกมานำ
ลอง
เออ
พ่อบ้าน
อืม
ขี่รถมาจ้างห้าสิบพัน
อืม
เขามาส่งได้อันนี้ฮะ
ขี่รถมา ที่ท่านก็
เขามาส่งแล้วเจ้านั่งอยู่ผู้เดียวน้องไผสิเบิ่ง
ที่ท่านก็เดินมา
แต่เจ้าก็มาเยี่ยมคุมื้ออยู่บ่เจ้ามาเยี่ยมบ่เจ้า
โอ้ยเฮิงๆค่อยมาเทื่อหนึ่งได้ค่อยหา
เออ
อืม
ก็มาสองเทื่อนี่สามเทื่อ
ว่างก็มาเลยเนาะ
อืม
เออมาเบิ่ง
สองสามเทื่อแล้ว
อืม
อ่า
เอา
แต่ว่านี่ใส่เหล็กนี่นะย่างไปเรื่อยๆนี่เหล็กนี่
พูดแล้วนะ อันของอันแม่นางนุชและอันนั้นยืมอันนั้นเพิ่น
เออ เล็กนี่ได้ไง
อ้าวเพิ่นก็เป็นซิบ่นะ
ไปวางหันเด้เพิ่นล้มบ่คงบ่แม่นคงไม่เฒ่า
วาดได้เป็น
อ้าวแล้วเราใช้ไปใช้คือเซา
บ่ คงไม่เฒ่าบ่จ้ะ
บ่และของของวาด
โอ้ผู้ขาหักนั่น
บ่แล้วบ่แล้วเราเฮ็ดจั่งใดไอ้บาดน่ะ
ดีแล้วกับปะ
คือว่าดีแล้วล่ะป้าเนาะ
เจ้าก็ลองใช้เบิ่ง
เออเฮา
ย่างไป
ยืนเอาเนาะ
บ่เฮาเอานี่แล้วใส่ไป
อืม
ของเอาไง
เออ
ใช่หรือไปบ่ได้คาดไป
แม่น
เพราะมัน มันครึ่งมาอยู่เลยนี่ฮะมันหักหมดเลยทางนั้นเนาะมันหักก็ทบได้แหละ
อืม
อืม
เออไม่เอายังคืน
ซ้ำซ้ำรถล้มเอาซื่อๆเนาะแต่แม่งยังมาเกี่ยวกันหักย้อน
จึงว่าเฮาว่าอยู่ๆก็หักหมุนมีหมดหมุนหมดแล้วบ่วะ
เออ จับเบิ่งแล้ว
ฮะ
จับเบิ่งแล้ว
เออดังควบอยู่นี่
เอ้าซะบ่
เออ
จังว่าเป็นแนวนั้นน่ะ
ในหูเฮาดังควบควบเวลาย่อกระดูกหักกันบ่นี่
เพราะว่าได้ยินผู้เดียวนะดังของพวกนะแต่
กระดูกหัก
อันนั้นว่าคือคือกระโปรงมนต์คุณคาถาเขาไม่ถูก
เออ
โอ้ยมันแน่นอน
เออ
เขาก็ว่าบ่เขาเล่า
อยู่แล้วตัวเนาะ
ลองไปเบิ่งลองไปเบิ่งลองไปเบิ่งลองไปนั่นเบิ่ง
เลยได้ คันว่าคนที่รีไผสิบ่เจ็บ
บ่เจ็บบ่ไข้
แม่น
บ่เจ็บบ่ไข้บ่เหม็นบ่เน่าสามเดือนก็อยู่แบบนี้ลองมึงหลดไปลบ
อืม เจ้าหาก็สามเดือนเจ้าหาก็มาอยู่นี่บ่
อยู่พุ่นและสองสามเดือนแล้วฮักกะมาเนี่ยบ่
อยู่พุ่นสองสามเดือน
อ๋อย้ายมาโดนแล้วนี่นะ
ทันฮอดเดือนอืมบ่ทันเฮิง
ย้ายมานี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลย
อาทิตย์หนึ่ง
บ่ทันเฮิงดอก
อืม
ยังบ่หึง
มาแล้วเช้าไวๆ
อืมเอ้ยให้มาแต่โดนแล้วมันมาไว้โรคประวิตร
อืม
โรคประวิตร
อืม
ท่านโอ้ยมันถอดเอ็นนี่ชื่อได้
คนส้มหลายเลยเนาะแต่
ยังหาก็เริ่มเห็นซ่องนี่นะหาก็เริ่มเห็นซ่องให้อ้ายพ่อ
โอ
เออเดี๋ยวที่นี่เพิ่นสิชวนไปเคยบ่าวพระบ่ะ
้ เออ
เมื่อย่างมื้อนำกันบ่
เพิ่นฮักก็สิอันนั้นบ่
มาอ้วนน่ะย่างไปได้ตอนนั้นสิย่างนำเพิ่นไป
ไปแล้ว อันอันนี้พอพอเป็ดบ่อันนี้บ่เป็ดบ่เฮ็ดน่ะ
แม่น ซ่องพ่อเป็ดซ่องพ่อเป็ดเห็นซ่องพ่อเป็ดแม่น
เออเพิ่นน่ะ เอาเฮ็ดก็ได้เด้ก็คือเราเฮ็ด
มื้อน่ะลุงวันมาลิ้นน้ำลุงวันมาลิ้นน้ำก็เลยเฮ็ดซ่องให้
ตัดน้ำ
มีแต่ว่าสิไปลิ้นช่องบ่เพิ่นบ่ภาพต่อนี่
มะมันบ่แม่นอันแม่ลิ้นอยู่เฮือนบ่พา
ไปได้มานี่ได้
เอาไปซื้อขนม
ไปลิ้นอยู่เฮือนนั่นบ่าวภาพต่อกับนี่แหละ
อืมอืมไป
กับแม่บ่โต
เอาล่ะ
ไปลิ้นนำกันย่างเมื่อในข้างอันหลังบ้านเฮาพากันย่างมาลิ้น
เออเออ ก็ให้แล้วแหละ
เดี๋ยวเราเล่น
มามาสิตัดให้ผู้เฮ็ด
มาพี่ละมาพี่
มาเด้อจะไปจะเกิดเรือนเพิ่น
โทรคุยกับโซภาโทรคุยกับโซภาโซภาว่าคิดอันน่าน้อยๆเนี่ยว่าเก่งมันจะแพงมันน่ารักว่ะมันจะความเนาะปะ
ไปบ้านนี่ก็เพิ่น
เจ้าเลี้ยงมาแต่น้อยพุ่นหรอวะ
อือแต่เจ็ดเดือนสามเดือน
เออ อืม
นี่มันไปนะมันป้าน้ำข่อยนี่นะ
แต่ความเลย แล่นมาใช่นะพามาเฮือนหน่อยเด้อไปไปอย่างมาเฮือนไป
มาไม่จับมาพี่มาสิจับมาบอกอ้วนมันบอกให้จับก็จะมาอ้วนมา
<laughs>
เบิ่งก่อนแม่มึงต่อ
กูสิจับบอก